ดีครับวันนี้จะมาสอนเรื่อง การหาความยาวของด้านที่เหลือ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ดูตัวอย่างสัก2ข้อนะ มาดูตรงจงหาความยาวของด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ขั้นแรกให้เราดู ว่าด้านไหนเป็นด้านของรูป ด้านตรงข้ามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับด้านตรงข้ามในที่นี้ก็คือด้านที่มีความยาว c เพราะนั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง เท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองเพราะนั้นเราก็ได้อะไรครับ c กำลังสอง เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะครับเป็นสีดำ c กำลังสอง เท่ากับ 5ยกกำลังสอง บวกด้วย อีกด้านหนึ่งก็คืออะไรครับ12ยกกำลังสอง ครับ เพราะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ เท่ากับ อะไรครับ5กำลังสองก็คือ25 25นะครับ บวกด้วย12ยกกำลังสองก็คือ144 25บวก144ก็ได้เป็น5บวก4เป็น9 4บวก2ก็เป็น6 1ไม่มีคู่ก็นำลงมาได้169เพราะนั้น c ตัวเดียว ก็คือ มีค่าเท่าไหร่ครับตัวเลขฝาแฝดที่คูณกันแล้วได้169ก็คือ13ใช่ไหมครับ ต่อไปมาดูข้อ2ครับจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก PQR ที่กำหนดให้จงหา ด้าน C ก็คือ ความยาวของด้านที่เหลือนั่นเอง มาดูสังเกตดูนะครับ C ก็คือเป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉากอีกแล้วครับเพราะนั้นเราก็ได้ จากที่บทพีทาโกรัสก็คือ C กำลังสอง เท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองก็คือด้านที่เหลือก็เป็นอะไรครับ 0.9 ใส่วงเล็บให้สวยด้วยนะครับ 0.9 กำลังสอง บวกด้วย 1.2 ยกกำลังสอง 0.9 ยกกำลังสองก็หมายความว่า 0.9 คูณ 0.9 เราคิดง่ายๆก็เอา 9 คูณ 9 ได้ 81 ตอนนี้ก็เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็เป็น 0.81 นะ บวกด้วย 1.2 ยกสองก็คือ คิดง่ายๆเอา 12 คูณ 12 ได้ 144 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็เป็น 1. จุดเท่าไหร่ครับ 44 นะ ต่อไปการบวกทศนิยม เราเรียนมาแล้วนะครับ 0.8 บวก 1.44 ก็ได้เป็น 2.25 นะครับ1บวก4เป็น 5 8บวก4เป็น 12 12ลบ1 1บวก1ก็เป็น 2 2.25 เพราะฉะนั้น c ตัวเดียวมีค่าเท่าไหร่ จากที่เรา หาตัวเลขฝาแฝดที่คูณกันได้ 225 นะก็คือ 15คูณ15 ได้ 225 เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็เป็น 1.5 นะ นี้ความยาวก็เป็นหน่วยนะครับเขาไม่ได้บอกมาเป็นเซนหรือเป็น เมตร เพราะนั้นความยาวก็เป็นหน่วย เพราะนั้นนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบหัดต่อนะครับ